เรียบร้อยทะลุ ออก นี่นะครับรีบหาครีมหาอะไรดึงออกเลยนะครับที่ตัดเล็บอะไรก็ได้นะครับดึงออก ดีนะครับยางยังหนาอยู่นะครับหลายยางยังหนาแล้วก็ปักเฉียงเฉียงนะครับเนี่ย ถ้าฝืนวิ่งทางไกลนะครับรับรองไปซ้อนท้ายอีกนะครับถ้าเป็น อยู่ตามเขาตามป่านะครับเส้นทางไกลๆห่างจากร้าน ซ่อมนะครับยากนะครับเนี่ยดีนะที่ปักเฉียงเฉียงนะครับเนี่ยรีบดึงออกนะครับพวกของมีคมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนี่ย นี่ก็แงะออกมานะครับสำรวจรอบๆนะครับพวกเศษ เศษแก้วนะครับเนี่ยเศษแก้ว ที่เป็นเศษแก้วก็ของมีคมเหมือนกันครับชอบปัก อยู่ตามร่องตามนี้นะครับหมุนหานะครับ หมุนดูสำรวจรอบๆนะครับแล้วก็ดึงออกก่อนที่มันจะปักลึกลงไปนะครับดีเคสนี้ ปักเฉียงครับแล้วก็ยางหนาอยู่นะครับปักเข้าไปลึกอยู่นะครับแต่ปักเฉียงนะครับ ไม่โดนยางในนะครับก็ไม่รั่วนะครับ อันนี้ก็รีบดึงออกนะครับก่อนที่มันจะแบนนะครับแล้วก็เรา บดไปนะครับก็ไม่หมดตังค์นะครับแบบนี้ บดไปที่นี้ก็ได้เปลี่ยนยางในใหม่ก็ แต่เคสนี้ก็ ไม่ไม่ต้องหมดตังค์ครับเพราะว่าเราเราสำรวจเราเห็นก่อนนะครับรีบดึงออกนะครับก็เป็นจบนะครับเนี่ยฝากไว้ของมีคมทุกอย่างครับ หมั่นสำรวจดูแลยางนะครับ ยางเส้นนี้ก็ใช้งานหนักนะครับใช้งานมาหลายปีแล้วนะครับเนี่ย ก็กินเป็นบ้างๆนะครับเนี่ย กินเป็นบ้างๆลายก็ยังพอมีอยู่นะครับ แต่เริ่มแข็งนะครับเวลาขับไปมันมีเป็นคลื่นบ้างนะครับว่า ทางไหนไม่ smooth ไม่เรียบนะครับทางขรุขระหน่อยนะครับก็จะสัมผัสได้เร็วนะครับถ้าถนนลาดยางดีๆก็ ไม่เป็นไรนะครับเนี่ยใช้งานนานนะครับ ลมยางก็สำคัญนะครับถ้าเป็นจักรยาน มอทรงมอไซค์จักรยานยนต์ รถยนต์รถยนต์นะครับก็สำรวจดูก็ก็ดีนะครับ นี่นะครับยาง ยางหน้ายางหลังนะครับ ยางรถยนต์ก็ เช็คได้เหมือนกันนะครับ ดูแลนะครับ อันนี้ก็เติมลมนะครับเดือนสองเดือนก็ต้องบีบดูนะครับ ลมอ่อนก็อย่าฝืนขี่นะครับขี่ไปเติมลม นิดหน่อยนะครับก็จะไม่เสียเงินเยอะนะครับ ถ้ามันรั่วมันแบนมา หมดตังค์เยอะกว่านั้นนะครับ นี่นะครับดูแลลมยางง่ายๆนะครับ